เอาอีกแล้วรถเพิ่งมา ให้เอามาจอดเอามาลองอีกแล้วเอา
ไม่โล
เด้งดิ เอาลงมา เข้าใหม่ครับ L1501DT 2 สูบโฟวินนะครับรถเล็กๆเครื่องยนต์2สูบโฟวิน ขับเคลื่อน4ล้อ ท่านใดหาไปใช้ไถไร่ไถสวนนะครับเล็กๆน้อยๆ หรือจะหาไปตัดหญ้าได้นะครับ ติดต่อเราได้เลย 0822388443 นะครับ นุรถไถมือสองดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี โฟวินยังใส่อยู่ปะ ใส่โฟวินอยู่ไหม ยังใส่โฟวินอยู่หรือเปล่า ปลดเลย ปลดโฟวินทุกครั้งนะครับหลังเลิกใช้งาน นี่โฟวินอยู่นู่น โฟวินมันดึงขึ้น เห็นไหม
เนี่ย
ไม่ใช่นั่น low high นี่จะบอกโฟวินอยู่ไหนเบื้อง นั่นแหละเห็นไหม เออนั่นแหละ ไปเก็บเลยเก็บก่อน แรงนะ ฝากด้วยครับ เอาอีกแล้วรถเพิ่งมา ให้เอามาจอดเอามาลองอีกแล้วเอา มาลองดู15แรง2สูบ รถเพิ่งมาเอง เอาดูดิใช้ได้ไหม นี่เจอกุญแจแล้ว รถญี่ปุ่นเลย นี่ถ่ายตรงนี้นี่ เสียงเครื่องยังห้าวๆอยู่เลยฮะเกียร์ท้ายนิ่มๆเงียบๆเลยนะเท่าที่ฟังเสียงเนี่ย ไฟหน้าติดด้วย มันเบาว่ารถมันมีน้ำมันไหมล่ะเฮ้ย แป๊บนึง เอาเปลี่ยนกุญแจก่อน เนี่ยกุญแจของมัน
มาไง
อยู่ล่วงอยู่บนรถ เฮ้ย เสียบไปก่อนเดี๋ยวไฟไม่ชาร์จ หมุนหา ต้อง นี่จะบอก แป๊บนึงนะ ถ้าแก๊กแรกคือแก๊กแรกเปิดเพื่อสตาร์ท มันไม่ใช่ละ ปิดมุม นี่ เดี๋ยว ผันเข้าไหมลองเดินหน้าดิ พอได้อยู่ ผันมันเบาต้องตั้งใหม่ ปิดวิดีโอด้วยวิดีโอยังหมุนอยู่เลย เนี่ยวิดีโอหมุนอยู่ปิดเลย เดี๋ยวลองขึ้นให้ดู เดี๋ยวลองขึ้นถ่วงให้ เอากลับลำเลยเดี๋ยวขึ้นถ่วงให้ สีโคตรน่าทำเลยน่าทำสีแบบว่า สีเขียวๆสีอะไรเงี้ย พอเดี๋ยวถ่วงให้ อยากรู้เหมือนกันเข้าเปล่า จะหลุดปะวะ เอา เอ้ย เอาอย่าพึ่งนี่แป๊บนึง เอากูจับดีๆก่อนไป เอาดูเข้าไหม มันเบานะผานอะรถเอาไหว ไม่ต้องเลี้ยงวางให้หมดเลย นั่นแหละ เอาเดี๋ยวขอโดดลงก่อน ประมาณนี้15แรง ท่านใดอยากติดใบดันก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ รถสเปคนี้ต้องอยู่ในสวนนะครับ หรือคนที่ทำไร่น้อยๆอ่ะ เหมาะ นี่จะเหยียบเบรกโชว์ซะด้วย ขยันนะ ขยันลองรถนะงานเพียบเลยในร้านไปลอง ต้องหาอะไรถ่วงระวังตอ บึกนั่นไง ที่ป่าบุกเบิกใหม่เนี่ยมีตอมีอะไรเยอะหน่อย ปรับแขนกลางออกอีก มันเบาอะผานมันเบา ต้องถ่วงสัก50 โลอะ เมื่อกี้ผมหนักประมาณ100 โลนะครับผมไปถ่วง เข้าก็เข้าอยู่อะ เนี่ย ก็เหมาะกับการไถพรวนเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไปไถแบบว่าให้ลึกๆเลยเป็นไปไม่ได้แน่ๆต้องถ่วง อยากเข้าลึกต้องถ่วง นึกว่าจะถอยเกาะ อยากได้สีอะไรนะครับถ้าสั่งจองก่อน ผมให้สีนะครับหมายถึงว่าเลือกสีได้นะครับผมว่าจะทำแค่สีเปลือก ลอง2 2 3เลย รถมันแรง มันไปไหวแต่ว่ามันไม่เข้ามันสะเดิด เดี๋ยวลองดูรอบนี้มันน่าจะมาเกียร์3อ่ะ มันไม่เข้าเนี่ยลองเลยรอบเกียร์3มันไม่เข้าผ่านมันเบามันสะเดิด จะลองให้ดูกำลังรถเฉยๆอะไรหลุด
เย่
แจร่วงหาย ต้องเอาอะไรคล้องไว้
ปอกใส่ตีนเมื่อกี้นะ
ร่วงกับรถไหมล่ะ
แต่รถไม่มี
นี่ไง เห็นไหมเดี๋ยวเอาอะไรคล้องไว้ด้วย กุญแจรุ่นนี้มันชอบหลวม ไม่แค่เท่าไหร่พันชั่วโมงเองคันนี้
1,200 ชั่วโมง
เมื่อกี้มันมาที่แรกมันพันพอดีเป๊ะเลยนะเว้ย
ใช่ไหม
พันนิดๆกูมีคลิปอยู่เนี่ย ใส่นี่ไว้ กลับรถเลย ไปยังด้วยอ้าวเดี๋ยวลองดูกำลังอีกทีนึง เริ่มตรงนี้เลยตรงนี้ต่อเดี๋ยว โดนอีกลองเกียร์สามนี่ไหวไหมเอาไอแรงอะแรง15แรงเองนะ ไม่ไหวเป๋จัดถอยเลยถอยยาวเลย ถอยก็เอาเดี๋ยวดูอีกสัก 2-3 รอบก็พอละ รถใช้งานนี่เพิ่งลงจากรถเลยนะยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย น้ำเนิ้มยังไม่ได้เช็คด้วย รถมีน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ไม่ร้อนอ่ะถ้าไม่มีน้ำน่าจะร้อนไปละ นี่เกียร์สาม โอ้สาดดีจังที่ไหน คลายแขนกลาง คลายแขนกลางออกอีก วางห่างดิ หน้ามันปักไปหน่อยตูดมันสะบัด นั่นแหละพอแล้ว โอ้ยดูแขนมันเป็นแขนเหล็กหล่อด้วยนี่หว่าไม่ใช่แขนเหล็กเหนียว สวยด้วยแขนยังสวยเลย ลองอีกสัก2 รอบ จะพักเที่ยงแล้วเนี่ย ใกล้เที่ยงยัง58ละ 5:58ละ มา ลองดู แต่ถ่ายจริงถ่ายเกียร์สองนะครับอย่าไปถ่ายเกียร์สามหน้าก็ยังปักอยู่ดีอะ ย้อนอีกย้อนอีกย้อนอีก ย้อนแขนกลางลงอีก
เอาหน้าลงอีก
ย้อนแขนกลางก็หมายถึงว่าเอาหลังลงอีกอะ หน้ามันยังปักอยู่ คลิปนี้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆงานก็เยอะแต่ว่าอยากลองรถอะ ไป พีดีโอยังไม่ว่าง นั่นแหละว่างแล้ว อ้าว อีกสักรอบสองรอบรู้เรื่อง รถเครื่องดีนะคันนี้ เล็กๆกระทัดรัดเลย ก็ยังหน้าก็ยังลึกอยู่นะฮะลองสังเกตดูหน้า เอามา ลองเกียร์สองดิ มันจะเข้าไหมมันน่าจะเข้าลึกกว่านี้เพราะว่า เราใช้เกียร์สูงหางมันสะเดิด อีกร้อยนึงนะครับ ขอแค่เกียร์สองพอ ผ่านสาม เกียร์สองสบายๆไม่ต้องเหยียบเยอะดูควันเนี่ย วางสุดเลย นั่นแหละ หน้ายังปักอยู่เห็นไหม ต้องถ่วง ไม่งั้นไม่ลงแน่ จริงๆต้องดึงแขนฝั่งขวาขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้ พอยัง พอใจยัง เอาไว้ไถรอบอื่นบ้าง ไป ฝากด้วยครับ L1501DT รถเพิ่งมาเลย ปลดโฟนั่นแหละ ทุกครั้งเลิกใช้งานนะครับแนะนำให้ปลดโฟวินก่อน เพื่อเป็นการถนอมโฟวินนะครับ เราจะใช้งานเราก็ถึงใส่โฟวินอีกทีนึง แต่แบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือผมก็จะปลดกันทำให้เป็นนิสัยนะครับ เพื่อยืดอายุโฟวิน มันพังทุกคันอยู่แล้วครับโฟวินน่ะ ของพวกนี้มันมีการใช้งานมัน มีอายุระยะเวลานะครับมันไม่เหมือนรถเพลาเดียว แต่การใช้งานก็จะดีกว่ารถเพลาเดียวตรงที่ว่ามันมีเพลาหน้าช่วย จริงๆบางคนเขาก็บอกว่าขึ้นทางดำบางคนก็ค่อยปลดอะไรเงี้ยแต่ผม ออกจากไร่ปุ๊บผมปลดเลยจอดนี่แหละ อ่ะ ฝากด้วยครับ ดับด้วย เฮ้ยดับยกคันเร่งดับเลยพวกเนี้ย เอาสตาร์ทใหม่ฝั่งขวา เหยียบคลัตช์ สตาร์ทง่ายโอเค จัดไป ลืมให้ดูเครื่อง ดูเครื่องแห้งจัดเลย อะไร มดกัดเอา สตาร์ทง่าย เครื่องดีไม่มีไอระบาย นี่เพิ่งไปถ่ายกันมาเสร็จอ่ะโอ้ยร้อน น่าใช้อยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากจะทำสีอะ เจ้าของเก่าใช้มาไม่หนักนะฮะ ดูรถสภาพแห้งๆ อ่ะ ดับเลย ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวา โอเค L1501 15 แรงม้า อะไร
มด
เออ ยืนแป๊บเดียวหรอก เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวทำสีคันนี้ ยางหลัง ยางสี่เส้นนี่เป็นยาง Made in Japan ยางญี่ปุ่นอยู่ รถสภาพเก่าญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าลูกค้าคันนี้ซื้อเก่าญี่ปุ่นไป นี่ดูสติกเกอร์ เห็นไหมฮะ เออมดกัดจริงๆว่ะ สติกเกอร์เก่าญี่ปุ่นยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ญี่ปุ่นยังอยู่ อาจจะไม่ทำสีนะครับ แต่ถ้าลูกค้ามาจองมาเลือกก็ ถ้าชอบสีก็คุยกันได้ ฝากไว้นิดนึง นุรถไถมือสอง 0822388443 นุรถไถมือสองร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ ไปละ